สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาถึงที่เรารอคอยนะครับ วันที่รอคอย เสร็จแล้วนะครับ กองเลดนะครับ อยู่ที่ร้านช่างยูนะครับ ท่อไอเสียซิ่ง งานสแตนเลสครบจบที่เดียวครับ รถดำรถบรรทุกมาที่นี่จบหมดทุกคันครับ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ เราก็เพิ่งมาถึงมาจากเกษตรวิสัยครับ มาจากบ้านเสียบี ตอนนี้ก็บ่าย 2:30แล้ว มืดครึ้มเหมือนเดิมครับ ฝนฟ้าอากาศ ว่าจะรอวิ่งงานก็ไม่ได้วิ่งครับ เพราะฝนตก ทั้งคืนเลย มันชอบตกกลางคืนครับ แล้วทีนี้งานหน้างานเราก็วิ่งไม่ได้ พามาชมกันครับ โอ้โห แม่งเหลี่ยมเลยวะฝน
บอกเลย เป็นไหน
เหลี่ยมเลยวะ
เยี่ยมเลยวะ
ได้กัน จบแท้บันเทื่อนี่
แผล ปัญหานะคะเกือบ
บ่ต้องห่วงว่า
ไม่ได้เสียเกือบไม่ได้เสียเงินเป็นแสนอีกว่าล่ะเฮ้ยคือเรื่องตรง
สิขาดสิแตกอีก บ่ต้องห่วงว่าสิขาดสิแตกอีก
เนี้ยมันแตกค่ะตอนนั้นมันหลุดออกไปเลย
แต่เราก็ต้อง คอยเช็คสายรัดดีๆครับ
ก็เลยใส่เป็นเหล็กอย่างนี้เลย
แต่ก็เช็คเหมือนเดิม ช่างโยนทากาวไปให้ครับ กาวดำ ทากาวดำติดไปให้เลย
อุ้ยห้อยเบิ่งห้อยเชื่อมห้อยนี้
นี่ ไม่ให้หลุดออกนะครับ
มีเบิ่ง มีเชื่อมได้เครื่องไม่สิบ่
ตรงนี้ก็ใส่เป็นเหมือนเดิมนะครับ ใส่เป็นท่อยาง
ถูกใจมากค่ะ
ท่อยางตัวเดิม
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ แกพ่นสีทับให้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กอยู่แล้วครับเนี่ย เป็นเหล็กอยู่แล้ว นี่ครับ มาดูงานช่างโยนกันครับ นี่ครับงาน บิบบับเลยครับ มีดาวด้วย มีตาดาวใหญ่ 3 ดวง ก็ปินล็อกตัวนี้ ใหญ่กว่าเดิมนะนี่ฝน
อันใหญ่แหละเนาะ เจ้าของรถมักของใหญ่ไหมเว้ยไม่แม่นละเออใหญ่
เย้
อันนี้ใหญ่
งามแต่ว่า
อันนี้ใหญ่ รถเหรอ
กล่อง
เอา ถูกใจมากมาค่ะ
<laughs> มาครับ
พี่บีจะยก
ผมจะพามาเทียบ
เออ
กองตัวใหม่กับกองตัวเก่านะครับ ว่าจะใหญ่ต่างกันขนาดไหน มันสิใหญ่เลื่อนกันปานใดนะครับกองเหรียญตัวนี้
<laughs> เบิ่งแน่ยก
พอแนมเบิ่งมันซ้ำคือจัง27เลยนะครับ
โอ้ยหนักเป็นหนัก ตัวดีดมันบ่ทำงานเออ
มา พามาชม นี่ลูกเดิมครับ จะพามาเทียบ
ไปเชียว <laughs>
นี่ลูกใหม่ครับ เดี๋ยวผมพามาเทียบ <laughs> แพงแห้งมึงเนี่ย
เออเอาใหญ่แฮะ
มึงเนี่ย
ถอดออกมาเบิ่ง
ทำแบบนี้จบเลยครับ ใส่แบบนี้ มาเบิ่งมาเบิ่ง
ค่ะบังฝุ่น
ใส่แมคโครด้วยเนาะใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ยอยากดีครับเลย
ดีค่ะ
เฮ็ดใส่แมคโคร มีผู้เฮ็ดบ่ไง ใส่กล่องใหญ่
มวยสีบ่มีอยู่ว่ะไอ้มันเห็นเขาเก็บกวางใหญ่ใส่ แต่ว่าคันแม่นรถดำนี่มันก็ดีกว่าแล้วนี่
ถอดออก เอ้ยใหญ่กว่าแล้วเนาะเบิ่งแหน่
มาให้ชมงานครับ ดาวสามดวงอยู่ด้านใน
โอ้นี่ยังชาใหญ่เลยบัดนี้เป็นระบายดีอย่างเนาะ
งานครับ
เอ้ย
ข้างในก็จะมียาง ตัวลูกยางห้องครับ
อืม
ห้องเพื่อให้มันชิดชิด
เฮ้ย
เฮียเฮีย
กล้องง่ายดูเดียดีเลย
<laughs>
ได้
สะใจ
ไงนะ
<laughs>
เขาไก่กับใส่ของเดียวมันใส่ได้อยู่
ไอ้ ได้ปะ
ไอ้จักบาทก่อนครับ 6,500บ่
เนี่ยครับ
แรงนะ
6,500นะครับ
แรงนะ
6,500ได้กองเลดแล้วก็
เออ
ใส่ในน้ำครับ เดี๋ยวผมไปเทียบให้เบิ่งเลยว่าไงซ้ำใด
มันก็ใหญ่กว่าแล้วเนาะเอาหยังมา
ลองเข้าไง
บ่สับ
ใส่แบบนี้จบกว่านะครับทุกคน
ว่าเป็นระบายดีว่ะ เนาะ
การโฟลอากาศอะไรต่างๆ ก็จะดีขึ้นด้วยครับทำให้รถ
มันบ่เจอจักเม็ด
ระหว่างหัวเดียว
แบบว่าระบบอากาศนี่ดีขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่า พวกคอพวกสายจะแตกนะครับ
ได้ว่ามันมี
เนี่ยครับ
แต่พวกสายท่อยางต้องเช็คดีๆ
ติดบ่ล่ะ
ติดบังฝุ่น
ติด
ติดครับ
ฟัง
บังฝุ่นแทงแข็ง <laughs> แทงแข็ง
แข็ง
คือว่าได้ถอดบางที่หนอง
โอ้กองไง
เออ ใหญ่กว่าหัวคนพุ่น
มันซ้ำหัวลากมันตัวนี้
เกี่ยวกับ
เพื่อน
เออ
ม่วน
มันซ้ำกวางหัวลากมันตัวนี้
ของมันนี่มันหาซื้อได้ง่ายครับมัน
แม่นบ่
เป็นของไอ้
แล้วดูลูกเดิมครับ
ดูใจ มาเบิ่งเจียบใส่กันดิ
เมกาซีรีส์ม่วน
บ่
เนี่ยครับม่วนซีรีส์ 500 เนี่ย
แล้วดูลูกเดิมครับ
เดี๋ยวเราถ่ายปกกัน
3 ปี4 ปี3
หนึ่งสองสาม
เออ ก็เขาทนาว่ะ
ของสิบล้อ อะไรก็หาเทียบไงมันกับไอ้ทดแทนกับโมเดกา270เลย
ไงแห้ง
เออ
พุ่นน่ะ
ซ้ำพวกกอง27เลยบ่เนี่ย
เนี่ยครับแล้วก็เป็นของฮีโน่ซีรีส์500มันก็ใส่กันได้
โอ้
เป็นเด็ก ตัวเดียวกันครับของให้
นี่ครับ ดูข้างในดูข้างใน
โอ้คนละอย่างกันเลยว่ะก็มากนี่
เออ
เดี๋ยว
กล้องหน่อย
ดูงานข้างในนะครับ นี่
มันบ่โฟกัส
ใครที่สนใจครับก่อมาทำเลย ทำแบบนี้จบกว่า เลยอู้ใหญ่แฮง
ก็คือเนาะใหญ่
ต่างกันคักเลย
เนาะ
ต่างกันนะ
ดู
อันจะใส่ตัวก็มันก็ซ้ำใส่กองหน่อย
ใส่ตัวเล็กเกือบเท่าตัวนอกครับ เกือบเท่าตัวนอกของตัวเดิมเลย ดูดิ โอเค
ตัวนี้แหละมันจังแน่นอน
นี่ก็รีวิวให้ดูครับใครที่สนใจก็มาทำได้ครับกับช่างยูน ราคามิตรภาพ
ราคามิตรภาพ
โอเค ได้กองเลดแล้วรอเลยเจ้าฟ้าใส ตัวนี้นะครับ ซื้อครอบเลดมาใส่ จะเข้ากับกองเลยสวย ครอบเลดตัวกรองอากาศข้างบนนะครับ จะเข้ากันหมดเลยตรงนี้ก็เป็นเลด ทั้งหมด ต้องไปล้างออก รถไม่ได้ล้าง นี่ครับตั้งแต่มาวิ่งงานรอบที่2ครับยังไม่ได้กลับบ้านเลยเจ้าฟ้าใสเนี่ย มาจอดทิ้งไว้นี่4-5 วันเลยนะครับ ฝากไว้กับปู่ช่างยุน
ลูกใต้หลาเลยนี่หาแห้งแห้งเลย บ่รอบ่ได้บ่รอบ่มีแห้งแลน
<laughs> พอดีมาเจอพี่เด่นด้วยครับ ที่ผมมาวิ่งงานกับพี่เขาครับเสียเด่น พี่แก แวะเข้ามาทำธุระนี่ครับ ยืนคุยกับช่างอยู่ ฝนตกครับก็พากันแยกย้ายกลับบ้านครับ นี่เป็นกองตัวเดิม มาดูตัวเดิมกันครับ เอ้ยขายได้จักบาทแล้วเนี่ย ฝน ซื้อเขาของเก่าอ่ะ 2,000 เฮาไปขายเฮาได้พอ200บ่เนี่ย
เราเรียนอยู่
เดี๋ยวกองตัวเดิมนะครับไส้ในกับตัวนอกจะเก็บไว้ให้เสียบีเอาไว้ใช้เป็นกองสำรอง
แต่ว่า เราเจาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอันนี้
ใช่ครับ
ซื้อนะคะซื้อได้ไหมเนี่ย
อันนี้เพิ่งซื้อตอนทำงานช่วงหน้าแล้งนี่ครับ
ครับผม
ครับจะเก็บไว้ให้เสียบี
สร้างเจ้าบาทค่ะ
หาน้ำ
แบ่งปันเพื่อนไปใช้ครับ ยังดีๆอยู่นะครับผมใส่ของแท้ตลอดนะ
เบิร์ดทุกอย่าง
กล่องนี้ลูกนี้ลูกที่ 2แล้ว
แยกหาเลยค่ะ
ใส่ของแท้ตลอด
ขาดครับแก ขาดครับแก
ขาดเดี๋ยวดีค่ะ
ขาดข้าใกล้
เห็นไหม ขึ้นมา โอ้ได้เด็กนั่นแหละ
ครับข้อแตก
ดีนะสร้างมาถึงก่อน
ข้อตัวนี้ครับข้อตัวนี้สูบแบบนี้
ยังมา
เกือบมัน
แตก
ขาด
เจ็บนะ
ออกมาเลย
เลย
แม่ไหนลูกยางแท่นเครื่องผมขาดครับ
เออ
ลูกยางแท่นเครื่องขาด
ลูกยางแทนเครื่อง
แม่นครับ
เด็กใส่ไป
ยั่งเลย
ห่วยคือว่าใส่ไปโดด
หาเงินก่อนครับ
ห่วยมันหลายบาทอยู่บอกว่ายางแทนเครื่องไหมไอ้ซื้อมาเท่าไหร่มันเท่าไหร่บ่ได้
ตัว ถ้าตัวใหม่กับพันตัวละ1,200กันไป
โลได้
ถ้ารุ่นใหม่
มันน่าจะถึงนะไอ้ซื้อตัวนั้นมันเท่าไหร่วะ ไม่ขาดเลย
เพราะว่าช่างว่อนเพิ่นเช็คให้อยู่ครับเพิ่นว่า
เตี้ย
ตัวใหม่
โอ้บอกว่าเช็คอยู่
ครับ1,250นี่แหละครับตัวใหม่เพิ่นว่ายี่ห้อท็อปเหมือน บัดนี้ถ้าได้เปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน4ตัวแม่
เออมันต้องเปลี่ยนที่ตัวแม่
<laughs> แม่นครับ มาบวกกล่องอีกผมก็สิเบิดประมาณ10,000กว่าบาทนะ มัน
แต่ว่าก็ใช้
รายจ่ายที่ผมของผมมันยังมีรายจ่ายอีกครับ
สแตนเลสมันก็ใช้สแตนเลสมันก็จบบางคนเขาก็ถอดใส่จังแต่ซื้อมาแรกๆนี่
ครับ
เนี่ยอันนั้น
เนี่ยครับผมไปเฮ็ดอันนี้กับช่างว่อน
ของอันนั้น
อันเฮ็ดบูทหูแหนบใหม่
โอ
ตัวนี้มันลึงไปเบิดเลยเพิ่นก็เลยอันตอกหมุดออก
้ เออ ของไอ้ก็ได้เฮ็ดคือกันคันหนึ่ง
ครับ บัดนี้เพิ่นก็ฝังน็อตเข้าใหม่ตัวเก่าเป็นหมุดเพิ่นเอาออก
เออ ของไอ้พับลงไปเลยตัวของไอ้นี่เอ้ย
ส่งมาใส่
<laughs> จังว่ามันบ่เด้งบ่หยังเลยครับ
แม่นมันแข็งไปเลยดิมันบ่มีความนิ่มเลยตอนนั้น
ตกหลุมนี่มีแต่จุกไปเลย ทางนี้ ทางนั้นก็เปลี่ยนแต่บูท
โอ้บอกว่ามันเฮ็ดอันนี้มือ
เบิด2,070 บาทครับ
ตัวนี้บ่
แม่นครับทั้งสองข้าง
โอ้เฮ็ดสองทาง
ครับแต่ว่าตัวนั้นบ่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแค่บูท
โอ้เปลี่ยนแต่บูทซื่อๆบ่
ครับบูทกับสลักคือบูทกับสลัก แต่ว่าหูใส่ตัวเก่าครับ
โอ้หูใส่ตัวเก่าอยู่
แม่นทางนั้นจั่งได้เปลี่ยนหูนำ
มันรวมพวกทางนั้นไหมวะ
แม่นครับ
ไอ้อันนั้น
นี่ครับตัวนี้ที่เปลี่ยน
ไอ้ขี่มาไว้ไหนเดี๋ยวก็รู้นะเอ้าก็จะไอ้ฝนแท้มาไอ้
<laughs> ครับ
ธนาคารไทยมันนี่ได้ผ่านไป
ตั้งแต่
ว่าไอ้เขามานี่ไอ้เฮ็ดตอนนี้เอาแม่นเลยใช่เลยวะ
แม่นครับ ออกจากหน้างานมาอ้ายก็เข้ามานี่เลย
โอ
เข้ามาอู่ช่างว่อนแล้วช่างว่อนว่าอั่นเจ้ามาเบิ่งกองเจ้าได้นี่กองเจ้าแตกว่าซั่น
้ เตี้ย โอ
ก็เลยเอาเข้ามาพี่เลยครับ
้ บอกว่ามันเห็น
อืม โอเคครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันนี่ครับก็ให้ชมงานนะครับของช่างโยนถ้อยเสีย ใครที่อยากทำอยากจบก็มาที่นี่แหละครับอำเภอสุวรรณ ทางนี้ไปอำเภออะไรก่อนนี่ตรงไปนี้
อันนี้บ่
โพนทรายบ่ครับ
อันนี้ไปพ้นไส้ก็ได้ไปสุรินทร์ไป
อ๋อ
ตาตูมหมดแหละ
อ๋อ
ตาตูม
เส้นร้อยเอ็ดนะครับสี่แยกร้อยเอ็ดเลี้ยวซ้ายไปทางสุรินทร์
เสียได้ผลิตเขายังอยู่
ครับ สี่แยกไทยพาณิชย์เลี้ยวซ้ายมาทางสุรินทร์
เนี่ย
อู่ช่างยูนจะอยู่ที่โค้งๆครับก่อนถึงไฟแดงสี่แยกไฟแดง นี่แหละครับ
เรื่องมาผลตรงนี้
ทำที่นี่จบเลย
นะพยายามไปซื้อนี่
งานสวยครับรับประกัน
แม่ก็เปียกมันละไอ้ ก็จะซื้อใส่ไหม
โอ้ยทั้งไอ้
นะครับ
ลุกชิมลายไปใส่เลย
ดู
คุณน่ะเหล่าไปเบ้
โอ้ปลาปอบ
ได้กองใหญ่ด้วยครับ
บางทีมันเป็นโรคเนี้ย
ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ6,500เนี่ย
ตก บับที่แบบนั้น
ชมงานกันนะครับ โอเคครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ไอ้บีแดง